เออ นั่นน่ะล่ะเนาะ ลงไหนอะน้อง โอ้ หยังก่อน้อง หนตางปู๊น เออ หมาเห่า ยุงอะ หมาเห่าปิด
คนละเลิกแล้ว ขอกราบอาราธนา ท่านพระครูจันทนิภากร รองเจ้าคณะอำเภอพาน ได้เปิดป้ายวัดสองแคว ณ บัดนี้ครับ กราบอาราธนาครับ
Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā
padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
ขอความสว่างไสวในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนที่รักทั้งหลาย วันนี้พวกเราทั้งหลายได้มาร่วมบุญใหญ่ในการถวายวิหารซุ้มประตู และเปิดป้ายวัดสองแคว พร้อมกันนั้นจะได้ร่วมกันสรงน้ำพระธาตุเพื่อเป็นสิริมงคลดลสุข ได้อาราธนาเทวดาทั่วทั้งโขง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 20 ชั้นพรหม หกเทวโลก ได้มาเป็นสักขีพยาน พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ พระมหาเถรานุเถระ ก็ได้เมตตาธรรม ฉะนั้นตอนนี้เมื่อเปิดป้ายเสร็จสรรพเรียบร้อย เราจะได้ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนาในการถวายวิหาร ซุ้มประตู แล้วก็ป้ายวัดนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้ติดตามคณะพระสงฆ์เข้ายังโรงอุโบสถหรือบนวิหารได้เลยครับ
อันเอาน้อย เอาใจ๋เจ้า บอกคือถวายศีลไปหื้อเปิ้นทำหื้อก่อน พร้อมกั๋นหมดแหละ โอเค บุญเจ้า ถวายพร้อมกั๋นหมดแล้วอะ เนี่ยบอกเจ้ามันมามีไหน เจ้าเอา เจ้าโอเคเจ้า หมูเหลียง <laughs> หมูเหลียงวะ อ๋อ เปิดป้ายงามขนาดเลย ป้ายวัดสองแคว สาธุ อ๋อ จัดไปแล้วกะ เอาไปบนปู้นเนาะ ไปบน อ๋อ คนละอ่อนไปหลังกะ งามขนาดเลยเนาะ สาธุ ละอ่อนต๋อนนี้ได้หน่อย วันนี้จะ ชอบใจ๋ละอ่อนได้หน่อย เอามือปิดกล้อง อ๋อ แต่เปิดน้อยถวายไปหมด โอ้ สาธุ งามขนาดเลย มีไหนละ ทำไมลาย ทำไมลายวะ เหมาะแต๊เหมาะว่า ทำไมลายวะนะ อีแม่ว่า ว่ากล้องมันลาย แจ่มอะ เออ งาม งาม งามเนาะ เดี๋ยวบอกหื้ออ้ายมา เดี๋ยวเปิ้นถวายพร้อมกั๋นหมดอะ ตึงศีลตึงหยังนะ เนี่ย โรงทานวันนี้นะ น้ำเนี่ย อย่างนั้นนี่ เอาน้ำกับขนมมันนะ สวยงามมากเลย โอ้ย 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 เอา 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 สวยงามมากเลย